และในช่วงนี้ครับ เราเหลือ 2 คนสุดท้ายแล้วนะครับ ขอเชิญมิสแกรนด์ชุมพรและมิสแกรนด์ขอนแก่น และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รายชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไป คือเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาได้แก่ มิสแกรนด์ชุมพร นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาคือมิสแกรนด์ขอนแก่นครับ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอารยาโตกสุขให้เกียรติในการมอบตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาพร้อมทั้งกันนี้ขอเรียนเชิญอิงฟ้าวราหะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในการมอบสายสะพายครับ And please up on the stage, Miss Grand International 2024, Rachel Gupta, to present the crown for the new Miss Grand ขวัญใจสงขลา และสำหรับ Miss Grand ขวัญใจสงขลาครับจะได้รับมงกุฎประจำตำแหน่งกับ The Iconic of สงขลาสายสะพายเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมทั้งกันนี้ครับจะได้รับช่อดอกไม้สวยๆครับจากบ้านดอกไม้พรหมจักรสงขลาครับ แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ชุมพรด้วยนะครับ กับตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจสงขลาในค่ำคืนนี้ครับ